So you and I are hearing my head just in this spinning, undying trust for the man who stands before you. Go on ahead and take it. Tough guy existence breaking down. My head is swimming in a sound unlike I ever know. Time and time again, you play the bashful role, looking for a reason I didn't call. You try to laugh about it, say how much you care. Just don't like the fact that I'm not there. Hold on, listening. Don't look at me that way. Bit by bit, you are saying how I feel. I've always been outspoken, tried to.
นี่ปอง วันนี้บ้านน้านะไหว้เจ้าแต่เช้าเลยน้าเก็บไก่ตอนตัวเบ้อเร่อมาเลยเดี๋ยวเรามาแบ่งกันกินดีไหม
โอ้แต่ลูกโป่งกินไม่ได้อะครับหมอสั่งห้ามกินสัตว์ปีกอะครับห้ามกินหมดเลยนะครับห้ามกินเป็ดไก่ยุงแมลงวันแมงปอผีเสื้อห้ามหมดเลยครับ
โอ้ยคนหรือข้างคกเดี๋ยวมันดึงเส้นเมาออก
ล้อเล่นนะครับห้ามเป็ดกับไก่ครับที่เหลือลูกโป่งเติมเป็นสีสันเพื่อความสนุกสนาน
ผมขอไปเก็บก่อนแล้วนะ
เออไปไปพี่
โอ้ยพี่เทียบเลยผมให้เก็บไว้ด้วยนะ ห้ามเล่นประทัดเข้าใจป่ะเกิดมันระเบิดโป้งป้างขึ้นมามันอันตรายรู้ไหมเดี๋ยวประทัดนี่พี่เก็บไว้ก่อนแล้วก็กลับบ้านไปเลยเข้าใจป่ะ
นี่เด็กๆครับเคยอ่านข่าวหรือเปล่าที่เขาบอกว่าจุดประทัดแล้วประทัดระเบิดใส่หัวเนี่ยหัวหลุดเลยนะ
นั่นมันงูไม่ใช่ประทัดอ่านข่าวมาจากไหนเนี่ยลุง
โดนเด็กย้อนสอน
แต่แกเนี่ยเยาะเย้ยฉันฮะขอฉันย้อนสอนแก
เป็นขี้ไก่เลย
นี่เป็นเด็กเป็นเล็กอะย้อนผู้ใหญ่อะต้องหัดเชื่อฟังผู้ใหญ่นะเดี๋ยวมาตีก้นลายนี่เลย
ใจเย็นครับใจเย็นคุณตุ้ยเด็กนะครับใจเย็นครับโอ้ยน้องมิกครับก็เพราะเด็กนี่ครับคุณตุ้ยถึงกล้านี่ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะยกมือไหว้ไปแล้ว
แล้วถ้าเป็นแก
เอ้าถ้าเป็นผมก็คานเข่าเข้าไปกราบเลยนะครับ
เออได้ยินเสียงอะไรปี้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 ไหมครับ
เสียงประทัดนะครับลุง
อ๋อ ประทัดเฮ้ย โอ้ยไหนงามไส้เลยเกือบ โอ้ยมีแถม ด้วยกูขอตามไปกระทืบบางทีเลยวะ
เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ก็พี่สกลนะครับโดนเด็กแกล้งจุดประทัดให้อะครับก็เลยตกใจปาใส่บ้านคุณอ๊อดอะครับ
ฮะบ้านคุณอ๊อดเหรอ
ตกใจอย่างกับโยนใส่บ้านนายกทั้งนั้นอ่ะไม่ใช่บ้านคุณอ๊อด
คุณตุ้ยไม่รู้อะไรครับวันก่อนเนี่ยแค่ไอหมาสกลไปฉี่หน้าบ้านคุณอ๊อดนะครับคุณอ๊อดเนี่ยถืออีโต้ไล่ฟันเกือบตายนะครับใครๆแถวนี้ก็เรียกว่าอ๊อดมืออีโต้
โอ้โห วันนี้มาตรุษจีนเขาอาจจะไปเยี่ยมญาติไม่อยู่บ้านก็ได้
จริงนะครับ
เฮ้ย ใครโยนประทัดใส่บ้านฉันวะ ว่าใครโยนประทัดเข้าบ้านกู
โอ้ฝากไว้ก่อนเลยเด็กบ้าเดี๋ยวเมื่อไหร่จับกดน้ำเก่งเลย สวัสดีครับพี่ออนครับ <laughs> มาทำอะไรพี่
เจ้ามีดฟันหัวไอ้คนที่โยนประทัดเข้าบ้านกู พวกแกใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่แล้วใคร
ไอ้คน
ไอ้คนใครอ่ะใครชื่อไอ้กลอยากรู้ ลืมไปลืมว่าตัวเองชื่อสกล มึงว่างมากใช่ไหม
ถึงจุดประทัดมาโยนบ้านกูอ่ะ
โอ้ย
คนอื่นเดือดร้อนนะเว้ย
พี่พี่ฟังผมก่อนนะครับพี่เข้าใจผิดแล้วครับคือพอดีมันมีเด็กมาเล่นประทัดแถวร้านผมนะครับแล้วก็ผมกลัวมันอันตรายก็เลยยึดประทัดเอาไว้นะครับแต่เด็กๆมันย่องมาตอนไหนไม่รู้ครับมันจุดประทัดที่ผมถือไว้ผมตกใจพี่ผมก็เลยโยนไปในบ้านพี่นะครับ
จริงๆนะครับคุณอ๊อดพวกเราเป็นพยานได้ครับ
ใช่ใช่
แล้วทำไมมึงไม่โยนไปทางอื่นมึงโยนเข้าบ้านกูทำไมบ้านกูเลี้ยงไก่ไก่กูตกใจบินหนีขวัญหนีได้ฟอร์หมดแล้ว
งั้นเดี๋ยวผมตามหมอมาทำพิธีบายสีสู่ขวัญให้ไก่ก็ได้นะครับ
ตามหมอมาทำแผลมึงดีไหม
คุณอ๊อดครับ คุณอ๊อดครับเอางี้ครับคราวหน้าคราวหลังเราจะมาระมัดระวังนะไม่ให้เกิดเรื่องนี้อีกนะครับ
มึงไปรวมกันทางนี้ ไป
ไปไปทำไมครับ
กูได้ฟันทีเดียว นี่โชคดีนะ ที่ไก่ตัวแชมป์ของกูไม่เป็นไรอ่ะถ้าไก่ตัวแชมป์กูเป็นไรนะมึงพวกมึงตาย
ไอ้ต้องไอ้ต้องไอ้ต้องตายแล้ว
ไอ้ต้องตายเป็นอะไรตาย
ก็มันตกใจเสียงประทัดเมื่อกี้เนี้ยแล้วอยู่ๆนะมันก็นิ่งไปแล้วมันก็ชักชักชักตายไปเลย
งานเข้าแล้วพี่ตะโกนโอ้ย
อ่ะหรือผมเพิ่งนึกได้ครับว่าตากกางเกงในไว้หน้าบ้านขอไปเก็บก่อนนะครับ
นี่เลยจริงใจจริงลูกน้องฉันห่วงเกงในมากห่วงลูกพี่
เออ เอางี้ได้ไหมครับเดี๋ยวพวกเราซื้อไก่ให้ใหม่ได้ไหมครับ
ไก่แชมป์เนี่ยนะ มึงรู้ไหมเมื่อวานมีคนมาขอซื้อกูแสนนึงกูยังไม่ขายเลยแสนนึง
แสนนึง กูตายดีกว่า
ไม่ต้องห่วงว่ามึงได้ตายแน่ โอ้ย
พี่ออสครับพี่ออสพี่ออสครับโอ้โห พี่ออส
ไปไหน
พี่ออสครับโอ้ยพี่ออส ได้โปรดนะครับพี่ได้โปรดนะครับพี่ออสพี่ครับผมขอนะพี่ออสนะผมขอ
ปล่อยกูมึงมึง
เอ้ยคุณอ๊อดครับโอ้ยขอเลยครับอย่าไปทำอะไรคนเลยผมขอครับ
ขอเหรอ
ครับ
ขอ
ขอแล้วไม่ได้ขอแบบนี้
คุณจะไม่ให้พี่อ๊อดโกรธได้ยังไงไอ้โต้งมันเป็นไก่แชมป์ตัวละแสนนึงเลยนะชดใช้มาเลย
โอ้ยพี่ครับได้โปรดนะครับ ผมไม่มีจริงๆครับพี่ครับตอนนี้ในธนาคารผมมาเต็มที่มีไม่เกินสามสิบครับพี่ครับพี่
โอเคงั้นมึง
เฮ้ยคุณอ๊อด ไอ้แสนหนึ่งไอ้คนไม่มีปัญญาใช้หรอกครับลดให้มันหน่อยนะครับ
ลดหน่อยนะเหลือเหลือเหลือสักร้อยนึง
โอ้ยไก่กูไก่แชมป์ไม่ใช่ไก่แช่น้ำ ให้ร้อยเดียว
พี่ครับแล้วผมไปต้มน้ำปลาก่อนไหมครับจะได้เหลือร้อยหนึ่ง
ร้อยอีกเหรอ
ไม่ต้องพูดมากใช้มาเลยแสนหนึ่ง
พี่ครับผมไม่มีจริงครับพี่ครับไม่มีครับ
ก็ได้งั้นก็ลดให้มึงเหลือแสนห้าเออไม่อย่างชั่ว
โอ้โหพี่อันนั้นมันเพิ่มพี่
ก็ใช่ดิค่าเสียเวลาค่าทำขวัญถ้ามึงช้ากว่านี้กูคิดมึงสองแสน
พี่คนครับมีสมบัติอะไรเอามาขายหมดเลยพี่
ตอนนี้เหรอวะมีพ่ออยู่คนขายได้เท่าไหร่วะ พี่ออสครับ ได้โปรดเลยพี่ผมไม่ได้ตั้งใจจริงครับเด็กๆมันแกล้งผมครับพี่ออสครับนะครับตอนนี้ผมไม่มีเงินครับ ให้ผมทำงานใช้หนี้ให้พี่นะ นะพี่นะ please
ก็ได้ ปล่อย ปล่อยกู
อ่างั้นเก็บมีดก่อนนะ
พี่ออสพี่ออสอบ
ทำไมมันง่ายอย่างเงี้ยครับ
พี่ออสทำงาน พี่ตะโกนครับเป็นไงบ้างครับ
ออสคะออส
มีอะไร
ไอ้โต้นะคะมันฟื้นแล้วค่ะ จริงๆนะคะเมื่อกี้มันชักแล้วนิ่งไปอยู่ดีมันก็ลุกขึ้นเดินต่อเลยค่ะ
เฮ้ย
ไก่ฟื้น แต่กูกำลังจะตาย
กูขอโทษ ไปดิ
เฮ้ยไอ้บอยพีทเอาตัวไปหาหมอเร็ว ไปเร็วพีท
บ้าแล้วเหรอครับแล้วโกหกคุณธรรมราว่าไงอ่ะ ใช้ไม้หน้าสามใช้ไม้หน้าสามตีหัวคุณธรรมราเลยครับ ฮะ เอาไม้หน้าสามตีหัวตัวเองแล้วบอกไปโรงพยาบาล ทำไมต้องลงทุนขนาดนี้ด้วยคุณต้องรอ ขอได้ได้ได้เดี๋ยวจะรีบไปครับ
อยากจะใช้วิธีเดียวคุณหมอนะครับผมตีหัวให้
Told me that you love me and that you always will. Then I said I loved you. You told me that was good, girl. You made a promise, said you never want me to go.
In the end, give, in the end, give, you took your love away from me. In the end, give, in the end, give, take back the love you give to me.